อย่าสุบี มีสี่ท่าน ยังอีกหนึ่งท่านเด้อ <laughs> ทั้งเกสรผู้พายถงเป้ คันถ้าบ่ครบกะ อันนั้น เอาตั้งไหว ตั้งไหว เชิญ เชิญ เชิญ
คำเอ้ย พอแต่เหลียวน้องแม่นเห็นหน้า ไว้คนงามเอ้ย เห็นละเขามาน้องยิ้มปล่อยลอยได้ โอ้น้อ คันละเป็นแหวนน้องอยากใส่ก้อย เป็นสร้อยน้องอยากใส่คอได้ อีหลีได้คนงามเอ้ย ไอ้คนงามใด อะ ยวก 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 คำเอ้ย อายสะแนวละนอน้ำเสือ ละไว้คนงามเอ้ย ตาคุณได้ไอ้คือว่าของน้อง โอ้น้อ เมื่อเป็นเคยแม่น้อง ทางบ้านน้องซื่นกาใจได้ อีหลีได้คนงามเอ้ย ไอ้คนงามใด อะ ยวก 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 คำเอ้ย น้องนี่น้อละคนกำแล ละโอ้ยละลอยเอ้ย อายบ่แลละน้อเหลียวเบิ่งน้อ โอ้น้อ ในแต่ละมื้อคิดฮอดแต่อาย อยากเมือสอนละน้อฮ่วมเตียงได้ อีหลีได้คนงามเอ้ย ไอ้คนงามใด อะ ยวก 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 คำเอ้ย อายสะแนวละนอน้ำเสือ ละไอ้คนงามเอ้ย ตาคุณได้ไอ้คือว่าของน้อง โอ้น้อ เมื่อเป็นเคยแม่น้อง ทางบ้านน้องซื่นกาใจได้ อีหลีได้คนงามเอ้ย ไอ้คนงามนา อะ ยวก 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 คำเอ้ยน้องนี่น้องมันใส่ลังลา ละไว้คนงามเอ้ย บ่มานป่าละน้อนำเพิ่นน้อ โอ้น้อขันละยามฝนนั้นถึกแต่น้ำยามแรงน้องถึกแต่ลมได้ อีลี่ได้คนงามเอ้ยคนงามใด ยวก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 อะยวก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  คำเอ้ยอายสะแนวละนอน้ำสางละไว้คนงามเอ้ยมีหางยาวไอ้สาโนแกว่งน้องนี่น้อละเสือไก่กุม หางสั้นน้องแกว่งบ่เป็นได้ อีลี่ได้คนงามเอ้ยคนงามนา อะโยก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  สายเอ้ยขันลายมักเด้อแม่นอยากได้ ใช้ใจลำนาทงนาคำน้องพ่อได้แบ่งสวนมักแตงอยู่แคมท่าน้ำแม่ยังได้ละน้อแบ่งสองน้อง ไอ้บ่เมื่อนำน้องบ่ โยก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 อะโยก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  เอาหนอพอแต่มาละนอทางนี้ ไว้คนงามเออตั้งไว้คำน้องขอลาก่อนขอจบก่อนน้อแม่นบรรทายสิลาอายละนอเต่าลงแล้ว ขอลานั้นแม่นลงแล้ว
ยกยก
ขอลาลงแล้ว
ยกย ก
ขอลาลงแล้ว
เชอะ เชอะ เชอะ
ขอบใจมาและน้ำใจหนาเวทีเด้อเด้อขอให้อยู่ดีเมียง
เอาสองสอนเด้อสองสอนเด้อ
เอาสองสอนอย่าเฝ้าออก หมอพิเศษพิเศษแน่
เอาสองสอนเด้อเจสอนเด้อ
ต่อลงได้บ่มันหลายกะดอ ทางเศร้าทางแลง ผัวเอ้ยผัวแพงแก้มแดงแดงเอาไว้ตอนใหม่ ตอนนี้กลางเวลน้องยานคนเห็น สิเว้าแนว ใหม่ ผัวเมียยามมืดก็ได้ น้องขอติดไว้ต่อลงได้บ่ ให้หอมตอนเดียวบ่เบี้ยวเจ้าดอกผัวแพ้ เอาไว้หลังกินข้าวแล้ว น้องสิแพงสิแยงสิเบอ สิเป็นสิบีบให้ผัวมีแหงเอาแบบเพิงหึง กลางเวลน้องยานคนเบิง แก้มเปิงเสืองมือแรงเด้อสาย ตอนนี้ต่อลง โฮมลงทอนไว้ยามคำเวียกหลายน้องนี่ขอนำพ่องามคำผัวหักผัวแพ้ เศร้าสีแลงสีน้องขอติดหนี้คือแปดตอนแลง ผัวเอ๋ยผัวแก้มแดงแดงเอาไว้ตอนแลงเด้อผัวคนงาม เปลี่ยนเวลาได้บ่ น้องขอ โฮมเป็นตอนเดียวสัญญาว่าเมียบ่เบี้ยวเอาไว้ตอนเดียวเด้อพ่องามคำน้องอยู่เฮือนเบิ่งลูกให้อายกูกเอาเงิน เอาคำเมียสิหอมยามแล้วตอนคำพ่องามคำต่อลงได้ บ่ ตอนนี้ต่อลง โฮมลงทอนไว้ยามคำเวียกหลายน้องนี่ขอนำพ่องามคำผัวหักผัวแพ้
โลโล โลโล บ่ได้ดอกสิมาต่อลงตอนนี้
เศร้าสีแลงสีน้องขอติดหนี้คือแปดตอนแลง ผัวเอ๋ยผัวแก้มแดงแดงเอาไว้ตอนแลงเด้อผัวคนงาม เปลี่ยนเวลาได้บ่ น้องขอ โฮมเป็นตอนเดียวสัญญาว่าเมียบ่เบี้ยวเอาไว้ตอนเดียวเด้อพ่องามคำน้องอยู่เฮือนเบิ่งลูกให้อายกูกเอาเงินเอาคำเมียสิหอมยามแล้วตอนคำพ่องามคำต่อลงได้ บ่